สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาต่อที่ อี พี สองนะคะ ประมาณห้าโมงนะคะ ห้าโมงเป๊ะ อยู่ที่ลานจอดรถหาดนางรำนะคะ ข้างหลังภูเขาสวยมากเลย ถ้าเพื่อนๆมาก็จะมาหาที่จอดรถแถวนี้ได้นะคะ มีที่จอดรถกว้างมากนะคะ ภูเขาสวยมากเลย คนเยอะวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในก็จะมีลานจอดรถแล้วก็มีร้านอาหารนะคะ มีห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกร้านอาหารสั่งเข้าไปนั่งทานข้างในนะคะ ก็จะมีหลายร้านน้ำปั่นร้าน พวกซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ด เพื่อนๆก็เข้ามาจอดรถด้านนี้แล้วก็ซื้ออาหาร ซื้ออาหารเข้าไปนั่งนะคะ ลานจอดรถกว้างมาก พาเข้าไปข้างในดูว่าที่หาดนางรำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ Let's go ช่วงนี้นะคะ เดินข้ามมา มีคนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ อากาศร่มรื่นมาก บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีพี่ๆเขาก็มานั่งกันเยอะมากนะคะ บรรยากาศสวยมากตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆนะคะ ที่หาดนางรำนะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย คนเยอะมากเลยนะวันอาทิตย์ ประมาณนี้ เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยาวไปข้างหน้านะคะ อันนี้คนเยอะมากเลย เยอะพอๆกับที่หาดนางรองนะคะ หาดนางรองก็คนเยอะนะคะ นางรำก็เยอะเหมือนกัน บรรยากาศที่หาดนางรองนะคะ เอ้ยไม่ใช่หาดนางรองนะ บรรยากาศต่อจากหาดนางรองมาที่หาดนางรำ ตอนนี้ตะวันตกดินแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คนเยอะเหมือนกัน หาดนางรำนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางหาดนางรำนะคะ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ห้าโมงนะคะ ตะวันตกดินนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่หาดนางรำนะคะ หาดนางรำที่ นี่สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันที่เก้านะคะ ว้าว มาเล่นน้ำกัน เยอะมากเลย พี่ๆค่ะมานั่งเล่นกันเยอะมากเลยนะคะ สวยมาก น้ำก็สะอาดนะคะ สุดยอด น้ำขาวสะอาดมากเลย พี่ๆมาเที่ยวกันได้นะคะ มีที่นั่งใต้ต้นไม้ เยอะมากนะคะ บรรยากาศดี หาดสวยมาก ประมาณสักห้าหกโมงหนูว่า จะดีกว่านี้นะคะ มันจะเย็นกว่านี้ ประมาณห้าหกโมงน่าจะ อากาศดีน้ำใส ลงไปเล่นน้ำได้นะคะ หาดนางรำก็สวยไม่แพ้กับ หาดนางรองนะคะ น้ำสวยมากนะคะ น้ำใสมากเลย ประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ หาดนางรำ สวยไหมคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลย แดดร้อนประมาณห้าโมงก็ยังร้อนอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนอยากมาถ่ายรูปสวยๆตอนเย็นๆก็มาถ่ายได้ที่นี่นะคะ มันจะติดกับหาดนางรอง แล้วก็มีหาดนางรำอยู่คู่กันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีโซนนั่งเล่น ก็โซนขายอาหาร เนี่ยก็มีคนเยอะมากนะคะ เพื่อนๆลองมา ลองมาดูลองมาเล่นน้ำกันได้นะคะ เพื่อนๆ น้ำใสสะอาดน่าเล่นนะคะ คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ซื้อของกินเข้ามานั่งที่นี่ได้นะคะ น้ำทะเลสวย ทะเลก็สวย ทะเลสวยงาม น้ำซัดเข้าตลิ่งแบบช้าๆ ถ่ายรูปสวยนะคะที่นี่ ประมาณห้าโมงหกโมง หกโมงนี่น่าจะถ่ายรูปสวย น้ำใสมากเลยนะคะเพื่อนๆ หาดนางรำนะคะ อยู่ที่สัตหีบ ติดกับหาดนางรองนะคะเพื่อนๆ วันอาทิตย์นี่คนเยอะมาก มาไม่ต้องกลัวเสียใจนะคะ ตอนเย็นก็ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายรูปสวยๆให้ครอบครัวได้นะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะเพื่อนๆ หาดนางรำก็จะอยู่ใกล้ๆกับหาดนางรองนะคะ ประชากรประชาชนมาวันอาทิตย์เยอะมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลองพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ อาหารที่นี่ก็อร่อยนิดนึง <laughs> มีทั้งไก่ย่างส้มตำยำลาบมีหมดนะคะ น้ำปั่นอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ อาหารทานนะคะ พาเด็กๆมาเล่นกองทรงกองทรายได้นะคะเพื่อนๆ เด็กๆเขาก็จะมาเล่นทรายกันนะคะ ประมาณนี้ เยอะมากนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะที่หนูถ่ายเนี่ยวันนี้ ประมาณนี้ ที่นี่ก็จะมีเรือให้เราเช่านะคะ มีสถานที่เช่าเรือนะคะ เช่าเรือแล้วก็พายไปเล่นได้ เราเช่าเรือแล้วเราก็จะพายเข้าไปเล่นกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มาเที่ยวกันเยอะๆ ที่หาดนางรำนะคะ หาดนางรำสัตหีบนะคะ พาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่อาหารอร่อย น้ำก็ใสสะอาดนะคะเพื่อนๆ มีน้ำใสมาก โอ้ น้ำสวยมากเลย ชอบบรรยากาศชายทะเล ตอนเย็นๆ น้ำสวยมากเลย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหม ถ้าชอบก็พาเพื่อนๆพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวที่หาดนางรำและก็หาดนางรองอยู่ติดกันนะคะ ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆให้กำลังใจ กดติดตามช่องของลูกเกดด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปถ่ายที่บางแสนต่อติดตามคลิปที่บางแสนต่อนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ